สวัสดีค่ะ มาพบกับก๊อฟนะคะ กับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุก อู้ คือวันนี้ไม่ได้เล่าเรื่องคุก จริงๆจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือช่อง ก๊อฟ Can Do You Can Too นะ วันนี้เราอ่ะจะมา เล่าให้ฟัง โอ้ยคันหัว ไม่ได้สระผมมา2วันแล้ว เราจะมาเล่าให้ฟัง เรื่อง การไปนวด อีโรติก ก็คือเมื่อ วันนี้แหละ ไป กระทำการนวดอีโรติกมานะคะ ซึ่งการนวดอีโรติกอันเนี้ยมันก็เป็นการนวดอีโรติก การนวดอีโรติกคืออะไร การนวดอีโรติก ไม่ใช่การร่วมเพศ เข้าใจใหม่นะคะ การนวดอีโรติกไม่ใช่การร่วมเพศและไม่มีการสอดใส่ เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบของผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายเข้าใจกันมันก็จะประมาณแบบอารมณ์แบบเหมือนนวดกระปูอะแต่ว่า ไอการนวดกระปูเฉยๆ กับการนวด ที่นวดตัวด้วยนวดกระปูด้วย แล้วก็นวดอีโรติกก็คนละอย่าง หรือว่านวดตันตระก็คนละอย่างกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ไปลองนวดอีโรติกมากับชายหนุ่ม โอ้โอ้ฉันไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูหรอกตอนที่เข้าไปฉันก็เพลินนะฉันไม่มีสติหรอกตอนนั้นน่ะ โอเค แต่ว่าสิ่งที่เราค้นพบอย่างหนึ่งเนาะ คือร้านที่มันทำร้านนวดอีโรติกอะ ที่นี่ คือด้วยความที่ว่าที่เนี่ยค่ะ คือกฎหมายค้าประเวณีของเขาอะมันยังผิดกฎหมายนะ คือการนวดแบบ มีการร่วมเพศอะมันผิดกฎหมาย อันเนี้ยโดนปรับแล้วก็ติดคุกได้ แต่การนวดอีโรติก ไม่ผิดกฎหมาย การนวด body to body ไม่ผิดกฎหมาย การนวดแล้วทำให้ลูกค้าสำเร็จความใคร่ทางเพศไม่ผิดกฎหมายนะคะ หรือการนวดด้วยศาสตร์บำบัดแบบตันตระก็ไม่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้น การนวด การเป็น therapist นวด กับการเป็นกรีนั้นไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะ สิ่งที่เราได้รับ เอาสิ่งที่เราได้รับก่อน ก็คือ เรารู้สึกว่า ทุกการสัมผัสอ่ะ มันคือการ therapy จริงๆ มันคือการ retreat แล้วเขาก็นวดจริงๆนะ คือแบบขาหรือว่าไหล่คอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ย ก็หายเมื่อย ก็คือแบบก็นวดดี แล้วก็ทุกๆสัมผัส มันมาจากความใส่ใจแล้วก็ พยายามดึงเอา ความเครียดความ stress ของเราอะออกไป นะคะ เออ แล้วผู้ชายก็งานดี <laughs> เออ แต่จริงๆอะก็ไม่ใช่สเปคเรา คือหมายถึงแบบ first impression อะไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ชอบผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อต เออ <laughs> แล้วก็แต่ว่านางก็แบบยิ้มหวานแล้วก็ทุกๆการแบบ treat อะมันดีนะคะ แล้วเขาก็เป็นมืออาชีพมากๆ อันนี้จริงๆ คือเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็ ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ตกหลุมรัก เออ คือเขาทำให้เรารู้สึกว่า มันคือการแยกแยะได้ เออ ว่าอันเนี้ยคือการทำงาน คือการ therapy ใช่ คือการบำบัด เออ ซึ่งอันเนี้ยดีมาก ดีมากๆ คือมันไม่เอามาปนกัน มันจะไม่มีแบบว่า โอ๊ย ขอเบอร์นอกรอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี แล้วเราก็ไม่คิดจะทำ เพราะตัวเขาเองอะ เขาวาง position ตัวเองไว้ชัดเจนมากๆนะคะ กับคนที่ทำงานตรงนี้ เออ ชัดเจนมากๆ เป็นมืออาชีพมาก ทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็เอาเป็นว่าประสบการณ์ดี โอ้อยากให้ทุกๆคนไปลองนะคะ อยากให้ทุกๆคนไปลอง แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยอ่ะ มันมีหรือเปล่านะ เออ คือที่ไทยอ่ะ มันไม่ค่อยมีทรีทเมนต์ให้ผู้หญิงด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ คือมันจะมีแต่พวกแบบบาร์โฮสใช่ปะ ที่มันต้องจ่ายตังค์เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็โอเค คือเราอะเข้าใจนะ หลังจากที่เราไป รับทรีทเมนต์แบบเนี้ยมา เราก็เข้าใจ แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับอำนาจการจ่ายของตัวเอง คือ เรารู้สึกว่า เรามีอำนาจในการจ่ายเพื่อ sexual treatment ของตัวเอง เพื่อการบำบัดของตัวเอง เพื่อการรักษาสมดุล energy ของเรา เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่า ไอมีกำลังจ่าย เออ จ่ายได้ คือจ่ายแบบ จ่ายได้อะจ่ายแบบสบายๆ แล้วราคาไม่ใช่ถูก ราคาจะเล่าให้ฟัง ราคา 45 นาที 45 นาที 90 ยูโร อันนี้ขั้นต่ำนะคะ กับ 45 นาทีแบบ body to body เออ เราสามารถจับ เราสามารถ touch ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ เป็น130 ยูโร อันนี้เขาแบ่งพนักงานยังไง เขาก็แบ่งให้พนักงาน 50-50 เลย เออ เออ ทำงานประมาณ 45 นาที แต่ว่าพนักงานเขาก็เป็นมืออาชีพมากเลยนะ ทีนี้ถามว่า เนี่ยมันคือตอนแรกอะตอนแรกเรากะว่าแบบ คือเรื่องนี้มันเป็นสองเรื่อง <laughs> ก็คืออย่างแรกก็คือเราคิดว่าเราจะไปลองเฉยๆเพราะว่าเราอะอยากจะเปิดเองเหมือนกัน อยากรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงอยากรู้ว่าทรีทเมนต์มันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ เราก็คิดว่าเราจะไปแค่90แต่พอไปแค่90อะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่มัน basic มากๆเลยนะ90อะ เราก็แบบ เอามัน130เลยจ่าย ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้ว่ะ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างแรกก็คือเรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ที่เราอะ มีอำนาจในการจ่าย เพื่อความสุข ของตัวเองแล้วเราก็ไม่มีความคิดว่าแบบฉันเป็นผู้หญิงอะทำไมฉันจะต้องไปจ่ายเงินให้ผู้ชายมาจับเนื้อต้องตัวฉันด้วยอะตลกแม่งไม่ต้องคิดแบบนี้ค่ะเลิกคิดไปเลยเลิกคิดแบบนี้ คุณแม่งไม่ควรคิดว่า เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะ จงคิดถึงอำนาจการจ่ายของตัวเอง เมื่อเรามีอำนาจทางการจ่าย และเรื่อง แบบนี้มันเป็นความสุข ทางร่างกาย แล้วก็เป็น wellness ภายในของเราเพราะฉะนั้น ถ้ามีปัญญาจ่าย เราจ่าย เราไม่คิดนะเพราะว่าอะไรรู้ปะคือการที่เราไปหาผู้ชายข้างนอกอะ แม่งเราไม่รู้หรอกว่ามัน treat เราดีหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกว่ามันแบบ ดีไหมอะแต่อันเนี้ยคือจ่ายแล้วมันคุ้มอะคือไม่ใช่อะไรนะเคยจ่ายเคยแบบ มันก็จะมีช่วงหน้ามืดตามัวเนาะ ก็แบบโอ๊ยก็แบบเปย์เด็กหนุ่มอะไรอย่างงี้เปย์เด็กสาวอย่างงี้เปย์ไปหมดแต่ว่าอะไรรู้ป่ะ มันไม่ดี คือมันไม่ได้ดีอย่างนั้นอะ แต่ทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่า ก็ถ้าจะจ่าย ก็จ่าย แบบที่มันการันตีว่ามันดี ก็จ่ายไป ก็เหมือนกันแบบว่าไปสปา อื่นๆเราไม่มาคิดเรื่องพวกนี้ จากนั้นเนี่ย สิ่งที่เราอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา มองเห็น ก็คืออีร้านนวดอีโรติกพวกนี้ในบาร์เซโลนา มันใช้คำว่าร้านนวดไทยมันจะมีคำว่าไทยอะไปผสมหมดเลยแต่มันไม่มีคนไทยทำงานที่นั่นเพราะอะไรเพราะว่าคำว่าไทยนวดไทยอะมันคือการนวดแบบนวดชักว่าวอะเข้าใจปะมันคือการนวดแบบนวดแก้กระษัยอะซึ่งมันก็ไม่ใช่แก้กระษัยเว้ยมันคือการนวดชักว่าวซึ่ง โดยความทั่วไปของคนที่มันแม่งโลกแคบอะคือมันมียุโรปที่โลกแคบ มันมีคนขาวที่โลกแคบ แล้วมันก็จะเข้าใจว่าการนวดไทยอะคือการนวดชักว่าวคือการนวดปั๊มปั๊มไปหมดเลย เออ เพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่แบรนด์ร้านนวดอีโรติกพวกเนี้ยมันใช้อ่ะ มันก็ใช้ชื่อร้านว่าไทย massage ถูกปะ แล้วแม่งคนไทยที่ทำงาน massage ที่ไม่มีเรื่องอีโรติก ไม่มีเรื่องอย่างว่า ไม่มีอะไรมาผสมอ่ะ แม่งก็ได้รับผลกระทบ เออ เพราะว่าทุกคนแม่งก็เข้าใจว่านวดไทยอ่ะต้องมีแฟบแฟบ ซึ่งมันไม่ใช่ เออ แต่นวดไทย คนไทยทำก็มีบวกเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี แต่เสือกไปเก็บแบบว่าเก็บราคาถูกมากอะเก็บค่าชั่วโมงเบื้องต้น 60ก็คือนวดธรรมดา60เพิ่มอีก40เพิ่มอีก40เออ เป็น100นวด1ชั่วโมง แล้วพนักงานได้40อย่างเงี้ย เออ60เข้าร้านอย่างเงี้ย เออ ซึ่งแบบหรือบางที่อ่ะบางที่แบบโหดร้ายกว่านั้นอ่ะ ก็คือแบบ นวด100เอ้ยไม่ใช่นวด60ชักว่าวเพิ่มอีก20อย่างเงี้ย มันได้เหรอวะ คือแบบมึงเป็นคนไทยแท้ๆอ่ะ เป็นคนไทยแท้ๆด้วยอ่ะ แล้วก็ยังมาเอา20อ่ะ ค่าชักว่าว20 ยูโรอ่ะ มันได้เหรอ มันไม่ได้ รู้ไหมว่าอีร้านสปาดังๆอ่ะ ที่เขาอ่ะทำงานกันปัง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 อ่ะ ที่เป็นคนต่างชาติด้วยไม่ใช่คนไทย เอาชื่อไทย massage ไปใช้ คิดราคานวดอีโรติก200 up แล้วพนักงานได้ครึ่งครึ่งทำงาน45นาที แต่คนไทยแท้ๆมาทำอะไร มารับ20 20ค่าชักว่าวอีก20ค่าชั่วโมงนวด รวมเป็น40มันได้เหรอ คือถ้าเกิดว่าแบบ คือก็จะบอกว่าแบบ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำนวดอีโรติกอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ามาสายนั้นจริงๆอ่ะ ก็ไปทำที่เขาแบบว่าเปิดเผยไปเลย คือเข้าใจป่ะว่าที่ต่างประเทศอ่ะ ที่สเปนอ่ะ นวดอีโรติกมันไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะ แล้วจะไม่รู้จะไปแอบทำกันในร้านนวดทำไม ในร้านนวดปกติทำไม ก็ไปทำกันให้มันปัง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 ถูกกฎหมายไปดิ เออ เขาก็ได้เงิน มีประกันสังคม มีจ่ายภาษี ได้เงินเกษียณ เออ ไปทำให้มันเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าแบบมาแอบทำอย่างงู้นอย่างนี้ เออ ไม่ดีนะ จริงๆ แล้วแบบ เนี่ย แล้วเขาก็แบบว่า แบบมันไม่มีคนไทยเลยอะคือแบบเขาเอาชื่อความเป็นไทย massage ไปขาย แต่ว่าคนไทยจริงๆกลับมาทำงานได้มูลค่านิดเดียวอย่างเงี้ยเหรอ คือมันก็ไม่ได้นิดหรอกถ้าคุณเทียบกับเงินเดือนหรือว่าค่าเงินบาทไทยอะแต่มันน้อยมากนะกับสิ่งที่คุณควรจะได้รับอะ เพราะฉะนั้นอะ คิดกันใหม่ เออ คิดกันใหม่คนที่ทำนวดตำๆอยู่ทุกวันนี้ อยู่ตามร้านนวดปกติต้องแอบทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดใหม่นะ ไปหาเอาที่เขาเปิดดีๆ ที่เขาเปิดจริงจัง แล้วเขาก็ทำเรื่องถูกกฎหมายให้ตัวเองอะ อย่าได้ไปแบบว่า อย่าได้ไปแบบว่านี่เลย อย่าได้ไปแบบไปแอบทำเลย มันไม่ดีหรอก มันได้น้อย ถ้าแอบทำอะ ไปทำที่ที่เขาเปิดให้ทำดีกว่า เขาต้องการคนเยอะ ยิ่งเป็นคนไทยนะ เขายิ่งอยากได้ นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า เมื่อมีกำลังซื้อ จงซื้อ เมื่อมีกำลังดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะมีในมิติไหนก็ตาม จงทำ และ อย่าให้ความเป็นนวดไทยอ่ะ มันถูกกดราคา เหลือแค่ชั่วโมงละ 20 ยูโร นะคะ เพราะว่ามูลค่าของความเป็นคนไทย ถ้าไหนๆอยากจะภูมิใจในความเป็นไทยแล้ว ก็ภูมิใจให้สุด เอาไอ้ความเป็นไทยเนี่ยนะคะ มาหาเงินให้มันเยอะๆไปเลย หมายถึงถ้าหากว่าคุณจะเดินสายนี้แล้ว ถ้าคุณคิดจะทำงานสายนี้ จงรับรู้มูลค่าของตัวเองอยู่เสมอ จงรับรู้ว่าราคาของเรามีค่าเท่าไหร่ในการให้บริการแต่ละครั้ง โอเคนะคะ วันนี้ไปนอน แต่มันดีจริงๆ อยากให้ทุกคนไปสัมภาษณ์ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้